ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
ตอนนี้ครับเอิร์ธกำลังมองหาบริษัทตกแต่งภายในอยู่ เพื่อจะมาปรับปรุงร้านอาหารของเอิร์ธให้ดูใหม่ขึ้นครับพี่จอย แต่เอ๊ะเอิร์ธคิดแล้วคิดอีกนะครับ มันก็ต้องเสียทั้งพื้นที่ขายอาหาร เสียทั้งสตังค์อีกโอ้โหแบบนี้จะคุ้มไหมครับพี่จอย
คุ้มสิคะ เพราะว่าการปรับปรุงตกแต่งหรือว่า Renovate ใหม่เนี่ยจะต้องทำให้ร้านเราสวยขึ้นแน่ๆ น่าที่จะต้องดึงดูดใจให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการกันมากขึ้นค่ะ ธุรกิจจำหน่ายสินค้าและบริการเนี่ยเมื่อดำเนินการไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก็จะมีการปรับปรุงร้านค้า โชว์รูม และสถานประกอบการให้สวยงามทันสมัย หรือขยายธุรกิจเพื่อรองรับกิจการที่เติบโตขึ้นสำหรับธุรกิจประเภทโรงแรมและรีสอร์ทนะคะ การปรับโฉมใหม่จะช่วยทำให้ได้เลื่อนอันดับความหรูหราได้มาตรฐาน ห้า ดาวด้วยค่ะ ในยุค เอ อี ซี ที่ใกล้เข้ามาทุกทีนะคะ เราคงได้เห็นการปรับโฉมใหม่หรือว่า Renovate ในหลายสถานประกอบการในเมืองไทยเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าจะต้องต้อนรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และรับความรวยรวยรวยกันอีกยกใหญ่เลยทีเดียว ติดตามชมศัพท์สอนรวยได้ทุกวันจันทร์อังคารและพุธนะคะ ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ